ครับสำหรับงานวันเกษียณของท่าน สาธารณสุขอำเภอท่านเสริมสุขแก้วเคน ซึ่งผมก็ทำงานร่วมกับท่านมาประมาณ ปีเศษเกือบเกือบจะสองปี ก็เห็นในความตั้งใจของท่านในการทำงาน ท่านเป็นบุคคลที่มีความตั้งใจและก็มุ่งมั่นในการทำงาน แม้ใกล้วันที่จะเกษียณ ท่านก็ยังทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ก็รู้สึกเสียดายที่ ที่ท่านจะเกษียณแล้วดูท่านยังหนุ่มๆอยู่เลยนะ แต่ท่านก็ก็ถึงวันเกษียณแล้ว มันก็มีทั้งสองความรู้สึก ความรู้สึกหนึ่งก็คือก็คือเสียดายฝีไม้ลายมือในการทำงานของท่าน อีกอันหนึ่งก็มีความรู้สึกแสดงความยินดีกับท่านที่ท่านได้เดินทางมา วิถีชีวิตราชการตั้งแต่รับราชการมาจนถึงวันเกษียณเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ ที่ทำงาน เพื่อประเทศชาติ แล้วก็ทำงานด้วยความ ด้วยความรู้มีองค์ความรู้ที่ที่พรั่งพร้อมจนสามารถประคองตนเองได้จนถึงวันเกษียณ ก็ในโอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยพรครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ท่านได้เคารพนับถือ ดลบันดาลประทานพรให้ท่านสาธารณสุขอำเภอได้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่ดี นะแล้วก็ มีความสุขในวัยเกษียณครับ ขอบคุณครับ
ก็ในวันเกษียณอายุราชการเนาะของหัวหน้า ของเฮานี่ล่ะ ก็บ่มีหยังหลาย ขอให้หัวหน้ามีความสุขหลายๆอยู่นำกัน สุดยอดแล้วหัวหน้าน่ะเป็นคนที่ดีมากๆนะ ก็เล็กใจดีเนาะ ในนามรพสตเนาะโนนสุวรรณขอบคุณหัวหน้าหลายๆ ที่ช่วยดูแลต่างๆมากมายจังไดก็เป็นลูกน้องคือเก่ายังฮักยังแพงคือเก่าเด้อหัวหน้าเด้อคิดฮอดเสมอรักนะจุ๊บๆพู้นแล้ว
ท่าน หัวหน้าคะหัวหน้าเกษียณแล้วกะ ยังขึ้นฮอดคือถึงกันคือเก่าเด้อค่ะเด้อยามหัวหน้าว่างกะมาแวะมาเยี่ยมมายาม ลูกน้องเก่าเนี่ยค่ะ ขึ้นฮอดหลายๆค่ะหัวหน้า
สวัสดีค่ะ หัวหน้าคะ เนื่องในโอกาสใกล้วันเกษียณนี้ก็ขอให้หัวหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ อยากให้มีโชคลาภเนาะรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมพอคะ
เออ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 ใช่ใช่เพราะว่า
อย่าลืมแบ่งนะหัวหน้าเด้อ
เพิ่นละสอบซื้อเลขเด้
แบ่งลูกน้องก็ได้
ค่ะขอให้หัวหน้ามีความสุขมากๆนะคะในวันเกษียณเลี้ยงน้องข้าวตัง
ตังเข้าเข้าอะไร
ข้าวเลยนะ ข้าวตังดีๆนะคะ
โอ้
เข้าตังใครเข้าตังน่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปส่ง
เดี๋ยวหนูจะไปส่งหัวหน้าหัวหน้าอย่าลืมเลี้ยงโคคุณนะคะ
เออ
เออ
<laughs>
บ๊ายบาย
บาย
รักหัวหน้านะ จุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะหัวหน้า
บายบาย
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน